กินนะ สิว่าชาก็แม่นนะพี่น้องจ้า แต่ว่าชาเป็นดอกคำฝอยนะคะ ดอกคำฝอยเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ ดอกคำฟอกคำฝอย มีประโยชน์สมุนไพรตั๊วพี่น้อง สมุนไพรไทยเฮาเนี่ย กินอิ่มแล้วก็สิมานี่ล่ะพี่น้อง กินข้าวเด้อ <coughs> กินข้าวต่อจ้า ข้าวกับทอดไข่ นี่ ข้าวเช้า ทอดไข่ก็แซ่บ กระเทียม อิ่ม ข้าวแล้วก็สิมากินยา กินหลังอาหารทันที ไปเอาแก้วเอาถาดข้าวไปไว้พี่น้องจ๋า นะคะ ไว้ห้องครัว ไว้ห้องครัวกันนะคะทุกคน เก็บเมี้ยนพาข้าวพาน้ำเฮาก่อน ข้าวนี่ก็สิเอาไว้นะคะ ไว้อยู่ได้ข้าวเด้อ ไว้ก่อน หาเรื่องปิดกันจ้า นี่นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ